By Adi Sugiarto and Band.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็จะเดินทางไปใส่ปูนกลับบ้านนะครับ ก็จะมาเล่าถึงเรื่องเมื่อคืนให้ฟังนะครับท่านผู้ชมโอ้ คือ ผมยังตกใจไม่หายนะครับท่านผู้ชมผมไม่เคยนะครับไม่เคยจริงๆครับ ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เลยครับขับรถมา8-9 ปีครับพี่น้องวันท่านได้พอสถานการณ์แบบนี้จักเทียนะครับ ที่ว่าถอยลงเขานะครับ ผมเคยเห็นอยู่ครับ โอ้เมื่อคืนนี้ถ้าประสบการณ์ไม่เยอะนี่ผมว่าเอาขึ้นไม่ได้นะ ดีที่พี่เก๊กเราประสบการณ์หลายครับ เราขับรถมาทุกรูปแบบครับผม ไอ้เก๊กนะครับเป็นคนเอาขึ้นเมื่อคืนนี่ นะครับ คือผมจะบอกท่านผู้ชมว่า ถอยลงเขานะครับไอ้เก๊กเราใส่เกียร์ถอยนะ ถ้าเป็นบางคน อาจจะไม่รู้เนาะมือใหม่เนาะเอามือใหม่นะครับ มือใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่า ถ้าลงเขามันต้อง คัดเกียร์ไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะมันปล่อยเกียร์ว่างลงนะครับ บางคนอาจจะปล่อยเกียร์ว่างลงแล้วก็ เลี้ยวไม่ทันทีเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คือใส่เกียร์ถอยนะครับแล้วก็คาเกียร์ถอยค่อยๆลงนะครับแล้วก็ มีคนบอกอยู่ข้างหลังนะครับก็คือคุยโทรศัพท์กัน นะครับ คุยโทรศัพท์บอกกันนะครับ คือนี่นะครับช่วงที่ถอยลงก็คลิปที่แล้วนะครับก็คือ ช่วงที่ไม่ได้ยินเสียงก็คือผมคุยกับพี่เกียรติอยู่นะครับ ผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียว มันก็เลยเป็น ไม่ได้ยินเสียงนะครับเพราะว่าคาคุยอยู่ คาคุยโทรศัพท์อยู่กับพี่เก๊ก ผมอยู่ด้านหลังครับพี่เก๊กขับอยู่บนรถนะครับ แล้วบ่อยผมขึ้นไปขับเนี่ยว้ายผมไม่เคยขับรถน้ำมันเด็กเกียร์เนาะบอก น้องมันหน้าถอดสีแล้วครับน้องมันเอาไม่ขึ้นหรอก มันมีแต่บอกว่ารถไม่มีกำลังนะครับ คือสาเหตุที่รถไม่มีกำลังนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟัง น้องมันเหยียบ คนขับ เหยียบรอบเครื่องเกินยังไงนะครับคือรถมาเกียร์3ดีๆเนี่ยท่านผู้ชมคือ แล้วก็เหยียบคันเร่งจำลงไปเลยนะครับเหยียบจมลงไปเลยให้มันขึ้น แต่ทีนี้มันไม่ขึ้นมันกลายเป็นรอบมันเกินนะครับกลายเป็นรอบมันตัดประมาณนี้แหละผมอันนี้คือถ้าผมพูดผิดผมต้องขออภัยนะครับคือผมก็ไม่มีประสบการณ์เนาะด้านรถน้ำมันคือพี่เก๊กพูดให้ฟังอย่างนี้นะครับ คือเหยียบลงไปรอบมันเกินคนกลัวรถมันไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีรถ320นะครับ320แรงนะครับ เข้าซ้ายเข้าปาดหน้าแกนะครับ เข้าปาดหน้ารถคันเมื่อคืนนะครับ แล้วทีนี้ก็ แกไปเปิดไฟหมากให้เขาเข้าพอเขาเข้าตัวเองก็ไปติดดากเขา ไปติดท้ายเขา แล้วทีนี้รถตัวเองก็หมดกำลังแล้ว เปลี่ยนเกียร์ไม่กล้าเปลี่ยนกลัวใส่เกียร์ไม่ทัน ไปอยู่เกียร์3มันไม่ขึ้นหรอกครับ แล้วทีนี้เหยียบคันเร่งเหยียบจำกลัวมันไม่ขึ้น กลายเป็นรอบตัดมันยิ่งไม่ขึ้นแล้วใหญ่เลยนะครับ แล้วทีนี้แกก็มาเร่งคันเร่ง เร่งอยู่นะเร่งยังไงมันก็ไม่ขึ้นแล้วมันต้อง ดับเครื่องนะครับท่านผู้ชมดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทเครื่องใหม่เหมือน reset เครื่องใหม่ประมาณนี้แหละ แล้วรอบมันก็ค่อยๆมานะครับพี่เจ๊ก็ ลองเอาขึ้นดูนะครับ กลายเป็นไม่ขึ้นเลยครับ คลัตช์นี่แบบโอ้ขิวแล้วอ่ะท่านผู้ชม ขิวคลัตช์มาครับโอ้ยนะครับ ผมนี่ทำอะไรไม่ถูกเลยครับท่านผู้ชมไปเจออย่างนั้นนะ ขนาดผมจอดถามแกผมใส่เกียร์พิเศษขึ้น มันยังได้แบบ ยังถอนตอเลยเนาะยังแบบ กระเด้งขึ้นโอ้ยหัวผมตำเพดานหมดเด้งสองเทีย เมื่อคืนเนี่ย นะครับใครที่ได้ดูคลิปแล้วก็ จะที่บาดเดียวนะผมไม่หรอกมันรถไหลนะพี่น้องรถไกลไปไกลมากนะครับ ผมหมดจากกี่วางเนี่ย ผมโทรหาเท่าแก่อยู่เท่าแก่ก็คนเป็นคนขับรถแต่ก่อนคนขับรถสมบัติทีมนี่แหละ แล้วแกก็ออกไปออกรถเราเองนะครับออกคันหนึ่งคันสองเดี๋ยวนี้มี3 คันแล้วครับเก่งมากเลยครับเสียอีคิว ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์เมื่อเช้านี้เจอกันกับ คนขับมันยังยิ้มใส่ผมอยู่เลย โอ้ถ้าผมมีพวกเจ้าพวกขึ้นได้ไอ้มาท่านนะครับ ก็มี10 ล้อคันหนึ่งต้องขอขอบคุณ ทางเท่าแก่ ไอ้ผ่าน ขอขอบคุณพี่10 ล้อแล้วกันนะครับที่ เห็นคนขับรถด้วยกันนะครับ แกดูแล้วแกบอกไม่ขึ้นแน่นอน แกก็เลยจอดรถไว้ข้างบนแกรีบวิ่งมาเลยไหม แกรีบวิ่งมาเลยผมก็จอดรถผมก็รีบลงไปดูนะครับผมไปถึงหน้ารถแล้วผมรีบวิ่งขึ้นมาอีกผมกลัว แล้วทีนี้พี่เกตก็ จอดรถได้พี่เกตก็วิ่งลงมาเลยนะครับ กลัวมันเอาขึ้นแล้วแบบ มันไม่ขึ้นอ่ะแล้วกลัวรถมันไหลอะครับท่านผู้ชม รถทางเดียวกันนี่นะครับ ใส่แป้งมาด้วยกันแกก็ลงต่อกันกับผมนะครับ ก็เลย แกยังยิ้มมาพอกันมือเช้านี้ยังยิ้มได้กันเนี่ย <laughs> ยิ้มใส่ผมอยู่ พี่เก๊กประสบการณ์เยอะจริงๆนะครับเมื่อคืนถ้าไม่มีพี่เก๊กนี่ไม่ขึ้นถ้ามีแต่ผมกับ คนนั้นน่ะ รับรองผมไม่ถอยแน่นอนนะครับถ้าเป็นผมนะ ผมจะใส่พิเศษแล้วก็ใส่ดิฟล็อก นะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็ขึ้นมา บอกให้ใส่ diff lock น้องมันยังไม่รู้เลยว่า diff lock อยู่ตรงไหน <laughs> diff lock คืออะไรไอ้ diff lock คือยังไง กดให้มันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อไหม กดแล้วก็ใส่พิเศษ ไม่ขึ้นครับ รอบแรก ยังไม่ได้ดับเครื่องนะครับ ผมว่าถ้าลองดับเครื่องแล้วก็ ปล่อยไว้พักหนึ่งแล้วก็ reset เครื่องใหม่ผมว่าน่าจะได้ โอ้ ผมเลยเสียวแท้เลยครับพี่น้องนะครับก็เลยมาบอกให้ฟังอีกนี่แหละถ้าผู้ใดว่าท่านได้เบิ้งกับไปเบิ้งเลย <laughs> ผมว่ามันเป็นตาย่านอยู่เมื่อคืนน่ะ ผมว่ารถปล่อยรถถอยลงมาผมห้อง จนเบิดเสียงแล้วเสียวางเนี่ยผมห้องบอกรถน้อยแล้ว ผมย่านเนี่ย โอ้สติแตกเลยครับผมอยู่ผู้เดียว <laughs> มันต้องตั้งสติดีๆครับ ตั้งสติดีๆแล้วก็ มอปราบเซียนเนี่ยผมจะบอกว่า ถ้าใส่เกียร์3ขึ้นมาแต่ต้นมอนี้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นหรอก ขนาดเกียร์2ยังจะไม่ขึ้นเลย อันนี้รถกาดนะรถกาดผมนะ มันต้องใส่เกียร์หนึ่งมาเลยผมใส่เกียร์หนึ่งจะต้นหมอเลยเหรอ ขึ้นมานะครับ แล้วก็มารอไส้แกมาน่ะ มาว่าไม่จอดถามเลยใส่พิเศษขึ้นมาบาด จอดกาออด ปลายหม้อผมก็เลยไปจอด ลงไปถาม จอดลงมาเบื้องแกแหละครับ แกสั่นหมดแล้วนะครับ สั่นสู่ยังไม่ยังก็ได้เอาขึ้นเลย ผมว่านี่คันบ่มีไอ้เก็กหรือว่าบ่มีว่าผมเมื่อคืนนี่ เสียคิวน่าจะได้เสียคัด น่าจะได้ เปลี่ยนแผ่นคาดอีกนะครับคิดว่านะวะ แกน่าจะไปบืนจนแบบ บืนขึ้นนะครับแล้วทีนี้มันจะไม่ขึ้นแล้วมันจะไหลลงแล้ว ถือว่าเป็นประสบการณ์น้องเลยเนาะ <laughs> ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่ง รถคันนี้เป็นรถ คันที่เพื่อนผมขับนะครับ เสียแซม ก็ไปออกรถเองแล้วนะครับ ได้ข่าวว่าวันที่8นี่แหละรถจะมาไม่รู้ว่าจะ ได้ขี่ไหม นะครับ ก็ ประสบการณ์ครับผมมาเล่าให้ฟังนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ จะ ผมมีอย่างไรครับผม แต่สำหรับคนที่เป็นแล้วก็อย่าว่าหล่าเด้อนะครับผมอาจจะสติแตกไปหน่อยนะครับผม คือ ผมก็เพิ่งอยากหัดขับรถเนาะเพิ่งอยากเป็นรถนั่นแหละประสบการณ์ยังไม่มากครับ คนที่เขาดูอ่ะเขารู้เลยว่ามันไม่ขึ้นน่ะนะเขารีบวิ่งมาเลย นะครับรีบวิ่งลงไปดูแล้วก็รีบวิ่ง รีบไปห้ามแล้วก็ พี่เจ๊ขึ้นโดดขึ้นรถขึ้นไปเลยเหรอเมื่อคืน <laughs> แกยังมาบอกอยู่ กูคือกล้าขึ้นมานั่งกับมันมามัน <laughs> ไอ้เจ๊กแบบมันก็เอาขึ้นให้โอ้ขอขอบคุณพี่เจ๊กด้วยครับ ขอบคุณนะ10 ล้อด้วยนะครับ ไม่ถ้าเป็นรถทางอื่นผมก็พอที่จะ แบบเขาก็น่าจะมีประสบการณ์อันนี้ผมรู้อยู่ว่าคนขับคนนี้ประสบการณ์ยังไม่มากอะไรอย่างนี้นะ แต่เขาไม่รู้ว่า ผมก็เลย ลองลงไปนะครับ บ่ขึ้นหรอกผมว่า ผมว่าบ่ขึ้นนะ คันนั้นไอ้เก๊กบ่ขึ้นให้ บ่ขึ้นหรอก ถ้าพี่เก๊กไม่ลงไปนี่ผมว่าไม่ขึ้นหรอก พอเบิ้งแล้วเบิ้งสถานการณ์แล้วบ่ขึ้นหรอก บ่ขึ้นบ่ขึ้น แกเอาไม่ขึ้นแน่นอน ดูแล้ว นะครับผมก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับท่านผู้ชมก็ใส่แป้งมาลงด้วยกันนั่นแหละก็ตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็น่าจะออกมาใส่ปูนใส่อะไรเหมือนกันนั่นแหละ ผมก็จะไปใส่ปูนนกนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับ การรับฟัง <laughs> ด้วย นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ หากผมพูดอะไรไม่ถูกก็กราบขอประทานอภัยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ